บ้านค่ะทำกินแล้วก็ทำจบหนึ่งหม้อ
อ๋อฟักทองนี่
ก็ใส่ข้าวคั่วปิดท้ายจด
ใส่ข้าวคั่ว นี่ขายอะไรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
อ๋อแกงเปิดแกงอ่อม30แล้วก็ห่อหมก20แหนมสดห่อละ10 บาทมีแหนมหมูแหนมเนื้อแหนมปลาถุงละ20จ้า
ขายวันไหนบ้างกี่โมงคะ
อ๋อขายทุกวันเลยค่ะตั้งแต่5 โมงถึง3 ทุ่ม
ขายมาประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ตอนนี้ปีที่3แล้วทีแรกทำงานพอดีโควิดมาก็เลยมาทำพวกแกงขายก็พอไปได้ก็เลยไม่ทำงานแล้วออกมาขายของละ
เอาสูตรมาจากไหนอะคะ
อ๋อ ที่บ้านค่ะทำกินแล้วก็ทำดัดแปลงไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อเป็นคนที่ไหนอะคะ
คนอุดรค่ะ
อ๋อคนอุดร
จ้า
ว่าแล้วทำไมหอมจังปลาร้าเนี่ยเอามาจากไหนคะ
<laughs> เอามาจากอุดรค่ะ
โอ้ว่าแล้วกลิ่นแบบหอมมากทุกคน
<laughs>
อันนี้อาหารแซ่บหรือไม่คะ